อยู่โอ้ย
บ่ต้องบ่ต้อง
มีจักสิบปอนด์ก็ได้เป่าสิบปอนด์
โอ้ นี่
โอ้ลุงหนิงบ่ธรรมดาได้ FC เราหลาย
อาแดงว่าย่อมแพ้ว่าอาแดง
ผมผมบ่มีครับผมเนี่ยเมียซื้อให้ปอนด์หนึงผมก็ดีใจแล้ว
โอ้ไม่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 
เอฟแล้วเจ้า
แค่เมียเมียซื้อให้ก็ดีใจแล้ว
อืม
ธรรมดานะเทพแดง
อ่าเออไป
Happy birthday นำร้องนำร้อง
ต้องซื้อยังไงเนี่ย
จะภาพนำร้อง
Happy birthday เอา
ถ้าตบเลยจบละ
เอาละเอาไหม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 ก็ได้เอาเอา
เอาไหมไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แข็งใหญ่ยาว แข็งใหญ่ยาว
โอ้เป้าบาดเดียวดับเลยตัวนี้
คนมีคนมีไฟ
น้ำลายเต็มเค้กหมดแล้ว
ขอบคุณเอเจวิลาวันนะครับที่
เอ้าก็แข็งแรง
ส่งขนมมา
อืม
อันนี้ของน้องนะ
เติบโตใหญ่
ใช่อันนี้
ยาว
ของน้อง
เป็นของยาย
หน้าที่การ
ของแม่แหม่มนะครับอ่าน้องแหม่มขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณน้องเบียร์ด้วย
ก็ได้เนี่ย
ให้พี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยการงานเจริญการงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
ครับ
รักนะ
ครับ จุ๊บ
อ่า
โอเค
ขอให้ร่างกายแข็งแรงเด้อ
ครับ
บอกแข็งเลย
มีการมีงานหลายๆขอให้รวยๆสิ่งใดที่แบบว่า อ่าบาวเบียล่วงเกินก็ต้องขอโทษขออภัยขอโทษอ้าย
ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการแสดง
ถูกต้อง
บางคำเขาอาจจะว่าแบบรุนแรงไปถ้าว่ามันอาจจะเป็นการแสดง
ไอ้ทุกอย่างไม่ถือสากัน แต่ว่าที่พูดไปเออบางทีเหมือนเหมือนหยอกล้อ ก็
แม่
ถ้าคนโกรธมันก็ไม่คุยกันไง
แต่ว่าในหลักความจริงเขาบ่สามารถเฮ็ดแบบนั้นได้
เออแต่เราไม่ได้คุย
อันนั้นมันคือการแสดง
การแสดงทุกอย่างทำได้
นะฮะก็ต้องขอโทษโทษโทษพี่ไทยด้วยนะ
อืมอุ้ยอุ้ยอย่าไปจับนะ
คือชื่อเอ้ยบอกว่าลากไงขอโทษหลายๆเด้ออันนั้นคือการแสดง
ฮะผมลบพกอะไร
แล้วทีนี้
ไอ้ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นการแสดง
มีเพลงหน้าอีกเลยมีเพลงเพลงหน้าอีก
ใส่วิกเลย
รอไอจะมี MV
เพลงหน้า
เพลงหน้าอีกนะครับอ่ารอดูว่าจะเป็นแบบไหน
อ่า อ่า
FC คอยดูอืม
อ่า
ว่าผมจะแสดงแบบไหนมา
อ่า
แสดงน้ำโบเหรอพี่ แสดงมา
อะตัดเค้กกินข้าวที่นี่
เด้เด้เด้คนเอิ้นนะ
เพราะว่าคนถากินอยู่นี่คนถากิน
อ๋อโอเค
มันมาเห็นแล้วเนี่ย
ต้องโรงเรียนอีก
ปาดปากขาเงี้ยโพด
เค้กก้อนนี้ ยกให้คนสวยเลย
ให้เป็นใหม่เหรอ
ยกให้วันใหม่เลย
เอาเป็นใหม่อวยพรให้ลุงน้องเนงก่อนพี่นุ้งเหน่งนะพี่นุ้งเหน่ง
ไอ้ไอ้นุ่งหนิงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะเฮ้ย
โอเค
ครับ
อ่ะแม่ก็ขอบคุณทุกคน
อันสำหรับที่นี้แม่แหม่มฝากด้วยนะคะ ขอบคุณ
มิวสิกวิดีโอหน้าเอาพ่อใหญ่ลองไปแสดงด้วยนะ
มาก รักนะ
เหมือนเดิม
ค่ะฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่แหลมเนาะ.